สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญนี้นะครับ ซึ่งดูง่ายๆครับ แค่ดูที่ปีพศแค่นั้นฮะไม่ต้องเอาอะไรมากนะ ดูที่ปีพศแล้วต้องเป็นเหรียญ5นะครับสำหรับเหรียญ5ปี40นะครับ ที่หลายคนบอกว่าโอ้ยมีเยอะแยะมีมากมายนะ มีกันนักกันหนานะครับ ผมขอซื้อคุณในราคาเหรียญละ 4,000 บาทได้ไหมฮะขั้นต่ำนะครับถ้าสภาพอย่างนี้ผมให้เลยนะเหรียญละ 5,000 บาทอยู่ที่คุณจะมีมาขายผมหรือเปล่านะฮะขอยืนยันว่ารับซื้อจริงนะผมขอท้าเลยให้นะหามาขายผมถ้าคุณมีจริง ผมก็รับซื้อจริงนะดูโคตรง่ายเลยนะ ไม่ต้องเอาเหรียญ10 มานะผมเอาเหรียญ5 ปี 2540 และนะไม่มีร่องรอยการเจียมาด้วยครับง่ายๆ แค่ปีพศ 2540 แบบนี้เท่านั้นเองเนี่ยเห็นไหม นะแบบนี้เท่านั้นเองครับใครสนใจอยากขายสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะให้ขั้นต่ำตอนนี้เหรียญละ 4,000 บาท ถ้าสภาพไม่สวยนะ ถ้าสภาพเนี่ยดูดีแบบนี้หน่อยนะ ดูดีแบบนี้หน่อยนะ ราคาก็ ตกอยู่นะเหรียญละ 5,000 อัพนะฮะ เนี่ยครับเหรียญ5ปี 40 ธรรมดานี่แหละ ใครที่บอกว่าโอ้ยบ้านมีเยอะนะ อย่าลืมนะ เอามาขายด้วยครับ เก็บไว้คุณเอาไปใช้ก็มีค่าแค่ 5 บาท แต่ถ้าคุณเอามาขายผมนะฮะมีค่าถึง 4,000 บาทเลยนะฮะใครมี มามีนะใครมีก็อยากขายก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทางนะ Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับ ใครถนัดทางไลน์ก็นะติดต่อเข้ามาได้นะไลน์ของเรานะฮะไลน์ของเรา @ปาหนัน888ครับจะมีทีมงานคอยดูอยู่ครับ ถ้าคุณนะสนใจนะครับนะและมีจริงๆนะมีจริงๆครับ แต่ไม่เข้าใจยังไงก็โทรสอบถามได้ 054067303 นะฮะร้านปาหนันของเราเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้า 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ และ นะดูดีๆนะฮะเหรียญ10 ปี 40 ไม่เอา นะเหรียญ5 ปี 50 ไม่เอาครับ เพราะว่าบางคนเวลาความโลภมันบังตาแล้วมันจะแยกไม่ออก เลขไทยนะฮะระหว่างเลข 5 กับเลข 4 ต่างกันยังไง มันแยกไม่ออก เลข 0 กับเลข 1 ต่างกันยังไง มันจะแยกไม่ออกครับนะต้องบอกอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นดูเหรียญดูให้มีสติอย่าดูด้วยความโลภอย่าดูเข้าข้างตัวเองครับ ร้านปาหนันนะเรายืนยันว่าเรารับซื้อจริงๆสำหรับเหรียญ5 ปี 2540 นะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับฝากแชร์คลิปนี้ไปเผื่อญาติ พี่น้องเผื่อบางคนเขากำลังต้องการใช้เงินเขาร้อนเงิน แล้วเขาไม่รู้ข่าวนี้นะเอาไปใช้นะเอาไปใช้ซื้อของ 5 บาทจบเลยนะทั้งที่มีมูลค่าตั้งไม่ต่ำกว่า 4,000 บาทนะครับ ฝากด้วยนะครับ